เก็บเก็บเก็บ
พี่เนยฝากไหม
อ่ะ อ่ะ
ยุคโบราณเด้อ ผลไม้ธรรมชาติ
กูจะฟ้องทวี ให้ทวีแจ้งความจับมึง
แจ้งความจับพี่ติ่งเอาไปให้ปากพี่ติ่ง
<laughs> ทวีทวีอีนี่มันขโมยพุทราทวีอ่ะ ทวี
เฮ้ยมันหายากมากเลยเนี่ย
เดี๋ยว
เร็วเนาะ
ใส่เสื้อด้วย
พี่ติ่งเฮ้ยพี่เนยอันนี้อร่อยมากเลยอ่ะ อันนี้อร่อยมากเลยอ่ะ
อันนี้อะไรนะ
อร่อย ชาวบ้านเขาด่าเราไหม เขาไม่ด่าหรอก เขาบอกว่าเอาได้ เขาบอกแล้วเอาได้
โอ้ย
นี่เรากะว่าเราจะเอาหมดต้นเลยเหรอ
อย่าใช้คำว่าเรามึงคนเดียว <laughs> กูไม่เกี่ยว กูเป็นพยาน แล้วกูก็มีหลักฐาน
แต่พี่กินไปหมดแล้วนะ พี่กินแล้วนะ พี่ไม่กินเหรอ
ไม่
ลองกินดูสิ <laughs> พี่ถ่ายตัวเองมีเสียงเข้ากล้อง